ที่นี่ทะเลอันดามันจังหวัดกระบี่ เกาะห้องค่ะ หรือเกาะห้องไอแลนด์นะคะ สวยงามมากๆถ้าใครมาเที่ยวจังหวัดกระบี่นะคะ ทะเลที่เกาะห้องนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะที่เราจะต้องมาเที่ยวนะคะที่เขาบอกเป็นเกาะห้องเพราะเห็นไหมคะว่าด้านในนี้เหมือนเราเข้ามาในห้องนะคะจะเป็นเหมือนห้องค่ะ เลยตั้งชื่อว่าเกาะห้องนะคะ ในการมาครั้งนี้เราไม่สามารถที่จะ ขับรถมาได้นะคะเราจะมาได้อย่างเดียวคือมาทางเรือนะคะเพราะว่าตรงเกาะห้องนี้เกาะนี้จะอยู่อยู่กลางทะเลนะคะอยู่กลางทะเลเราจะมาได้คือทางเรือเท่านั้นนะคะ สวยงามมาก แล้วทะเลทางนี้นะคะความ ที่มหัศจรรย์คือว่าสีน้ำทะเลจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะคะใครที่เคยมาสีนี้นะคะ เมื่อคุณมาอีกครั้งหนึ่งน้ำทะเลก็จะเปลี่ยนไปอีกอีกสีหนึ่งนะคะจะมีแต่ความสวยงามมากที่ใครมาคือความมหัศจรรย์ที่คุณถ่ายรูปไปนะคะที่มาครั้งที่แล้วเมื่อคุณถ่ายรูปกลับไปอีกครั้งหนึ่งสีน้ำทะเลของคุณก็จะไม่ได้สีนี้น้ำทะเลจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จะเป็นสีเขียวมรกตสีฟ้าครามสีน้ำทะเลสีเขียวแก่สีเขียวเข้ม นะคะ ตอนนี้ฟ้าเปิดนะคะดูเห็นไหมคะพอฟ้าเปิดมาสีน้ำทะเลก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งเลยเห็นไหมคะตอนนี้น้ำทะเลเปลี่ยนสีแล้วเห็นไหม พอเวลาที่ฟ้ามันจะเปลี่ยนเป็นสีหนึ่งนะคะ พอตอนพอพอมาอีกพอตอนนี้ฟ้าอ่า ฟ้าเปิดสีน้ำทะเลเปลี่ยนแปลงไปอีกแล้วค่ะ สวยงามมากๆเลย เห็นไหมคะ สีเขียวมรกตงดงามมากๆ น้ำทะเลจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะตามสภาพอากาศนะคะ ที่นี่จะแบบมามีความมหัศจรรย์ของสีน้ำทะเลที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ ด้านในนี้ที่บอกว่าเป็นเกาะห้องพอเข้ามามันจะเหมือนเป็นห้องนะคะเป็นห้อง ตอนนี้เราอยู่ในห้องนะคะ เราอยู่ในเกาะห้องค่ะ เห็นไหมคะพอเมื่อกี้นะคะจะเป็นสีเขียวอีกเขียวหนึ่งนะคะตอนนี้พอพอแดดร่มลมตกเห็นไหมคะตอนนี้จะกลายเป็นอีกสีหนึ่งแล้วเห็นไหมคะ ก็จะเป็นสีอ่าเปลี่ยนไปอีกสีหนึ่งแล้วเมื่อกี้พอเมื่อกี้มีแดดจะเป็นอีกสีหนึ่ง คือตรงนี้เป็นความเขียวมรกตแล้วก็พอมีแสงมากระทบน้ำก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเป็นความมหัศจรรย์มากๆเลยนะคะตรงนู้นเขาก็จะเรียกว่าทางประตูเนาะออกไปนอกนอกเกาะห้องนะคะออกไปนอกห้องนะคะพอเข้ามาด้านในก็เข้ามาในห้องนะคะ แล้วพอแดดออกเห็นไหมคะตอนนี้ทะเลเปลี่ยนสีอีกสีหนึ่งแล้วค่ะ สวยเหลือเกินค่ะ สวยมาก ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าในการมานี่ไม่ผิดหวังเลยจริงๆค่ะ สวยมากๆเลย น้ำทะเลใส หาดทรายขาวละเอียด มองลงไปด้านล่างเห็นตัวปลาแหวกว่าย เดินไปนุ่มเท้าสบายเท้าเม็ดทรายละเอียดมากนะคะ และที่นี่นะคะ ธรรมชาติงดงามมากๆ เขารักษาธรรมชาติได้สวยงามมากๆ แล้วได้เห็นเห็นเห็นภูเขาไหมคะ ภูเขาแต่ละก้อนเขาเรียกว่าเขาหินปูนนะคะ จะเป็นรูปทรงที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เห็นไหมคะ จะมีรูปทรงที่แตกต่างกันออกไป ธรรมชาติสร้างความสวยงามได้มหัศจรรย์มากๆ แล้วตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นรูป รูปเขาหินปูนนะคะ ที่ตั้งผงาดอยู่กลางทะเล ที่มีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งเลยค่ะสวยงามมากๆเลยค่ะ ที่นี่ทะเลอันดามันจังหวัดกระบี่ค่ะ สวยมาก หาดทรายขาวละเอียด น้ำทะเลใสเขียวมรกตสวยงามมากๆเลยค่ะ